อีกภารกิจหนึ่งของท่านองคมนตรีด้านการศึกษาบ้าง
อ่ะถูกต้องนะครับ องคมนตรีได้มีการตรวจเยี่ยมการดำเนินงานครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลกครับ ที่อาคารทีปวิทย์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณ องคมนตรี ติดตามการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมรับฟังผลการปฏิบัติงานโครงการยกระดับภาษาอังกฤษให้กับนักศึกษาครูครับ นักศึกษาทุกสาขาวิชาและอาจารย์ผู้สอน ซึ่งจะเรียนรู้ผ่านกิจกรรมยกระดับความสามารถทางภาษาอังกฤษครับ เช่น การใช้เกมภาษาอังกฤษในการจัดการเรียนการสอน ในรายวิชาการวัดและเครื่องมือ วัดในงานอุตสาหกรรมเกษตรและอาหาร การสอดแทรกคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ในรายวิชาพัฒนาการของภาษาไทย การจัดกิจกรรม English Camp ให้กับนักศึกษากลุ่ม Talent สื่อสารการสอนและสร้างบรรยากาศเพื่อการเรียนรู้ภาษาอังกฤษครับ
โดยจะมีการทดสอบก่อนหลังเพื่อเพื่อวัดความสามารถทางภาษาอังกฤษครับ ซึ่งผลการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษของนักศึกษาชั้นปีสุดท้าย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีนักเรียนสอบผ่าน หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าแปด นะครับ จากผู้สมัครสอบจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด คน โมเดลการผลิตครูดีศรีพิบูลของมหาวิทยาลัยราชภัฏที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะต่างๆ ให้กับนักศึกษาคณะครุศาสตร์นะครับ ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ การนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้กับการศึกษา และในวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ องคมนตรียังคงตรวจติดตามการปฏิบัติงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เพื่อรับฟังสรุปผลการขับเคลื่อนกิจการนักศึกษา และพบผู้นำนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามอีกหนึ่งวันครับ